สวัสดีค่ะทุกคนแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะมื้อนี้สิพามาเฮ็ดเมนูปลาดุกผัดพริกสด สิเอิ้นว่าผัดหรือเอิ้นว่าแกงน้ำหลายหลายจ้าพี่น้องอีหยังก็ซ่างมันเถอะเนาะว่าแต่มันแซ่บก็พอแล้วจ้าวัตถุดิบของเฮาก็สิมีนี่จ้าพริกสดจ้าสิใส่เป็นพริกจินดาสีเขียวเด้อจ้า
ค่ะ
จะเอามาซอยเป็นตอนน้อยๆแบบนี้เลยจ้าซอยแล้วบ่พอเอามาสับพร้อมพี่น้อง เสร็จแล้วก็เอาใส่ถ้วยพักไว้ก่อนจ้า ต่อไปก็เป็นกระเทียมเนาะจ้าสิใส่เป็นกระเทียมจีนเนาะจ้าพี่น้อง เอามาซอยเป็นตอนน้อยๆคือกันจ้า ซอยเสร็จแล้วเราก็เอามาสับคือจั่งสับบักพริกนั่นล่ะจ้า จะใส่กระเทียมจีนประมาณ หกเจ็ดกีบเด้อจ้า สับเสร็จแล้วก็เอาใส่ถ้วยพักไว้คือเก่านั่นล่ะจ้า นี่เลยจ้าวัตถุดิบของเราก็จะมีพริกจินดาสีเขียวกระเทียมสับพริกแกงเผ็ดจ้าแล้วก็ปลาดุก แล้วก็จะมีเครื่องผัดเผ็ดแล้วก็ใบกะเพรานำเด้อจ้า ต่อไปก็มาเริ่มเฮ็ดกันเลยจ้า เอากระทะไปตั้งไฟแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยจ้า เติมพริกจินดาสีเขียวลงไป แล้วก็กระเทียมที่เราสับไว้ใส่ลงไปในกระทะได้เลยจ้า จากนั้นก็ผัดให้มันพอประมาณเนาะจ้า ผัดไปสักพักนึงแล้วเราก็เติมพริกแกงเผ็ดลงไปในกระทะได้เลยจ้า จะใส่พริกแกงเผ็ดประมาณหนึ่งช้อนแบบพูนๆเด้อจ้า มื้อนี้สิใส่เป็นพริกแกงเผ็ดแบบละเอียดเด้อจ้า มันสิมีสองแบบแบบละเอียดกับแบบหยาบ จากนั้นก็ผัดต่อไปให้มันได้กลิ่นหอมออกมาเลยเด้อจ้า พอผัดเครื่องแกงได้ที่แล้วเราก็ใส่ปลาดุกลงไปได้เลย จากนั้นก็ผัดต่อไปประมาณ สองถึงสาม นาทีจ้า ให้หนังปลาดุกมันเริ่มหดจักหน่อย จากนั้นเราก็เติมน้ำเปล่าลงไปเลยจ้า เทลงไปได้เลยจ้า สิใส่น้ำเปล่าประมาณครึ่งถ้วยน้อยนี่ละจ้าพี่น้อง จากนั้นก็ ผัดต่อไปอีกประมาณ สองถึงสาม นาทีจ้า นานๆว่าแล้วลืมใส่เครื่องผัดเผ็ดจ้าพี่น้อง ลืมใส่แล้วบ่พอลืมทาอีกต่างหากจ้า เอาเป็นว่าใส่เครื่องผัดเผ็ดลงไปในกระทะได้เลยเด้อจ้า จากนั้นเราก็สิมาเริ่มปรุงรสกันเลย เครื่องปรุงก็สิมีน้ำมันหอยจ้าบ่มีกาตวงดอกพี่น้องก็คือกากาเอาจ้า แล้วก็น้ำปลาแล้วก็ผงชูรสประมาณสองช้อนชาจ้า แล้วก็เติมรสดีลงไปอีกนิดหน่อยเพื่อความกลมกล่อมจ้า จากนั้นก็ตะล่อมตะล่อมเครื่องปรุงให้มันเข้ากันเนาะจ้าบ่กล้าคนแฮงพี่น้องเดี๋ยวเนื้อปลาดุกมันสิบ่งามจ้าซิมเบิ่งแล้วเป็นสีเข้มๆก็เลยสิเติมน้ำตาลลงไปอีกนิดหน่อย สุดท้ายจ้าใส่ใบกะเพราลงไปได้เลย จากนั้นก็ต้มต่อไปอีกจักหน่อยถ้าให้ใบกะเพรามันสุกเนาะจ้า พอใบกะเพราสุกแล้วเราก็ปิดแก๊สเตรียมเสิร์ฟได้เลยจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ผัดปลาดุกปลาดุกผัดพริกสดพี่น้องโอ้ยเอิ้นยากขนาดจ้าป๊าดเป็นตาแซ่บแท้ๆเด้อ มาเด้อมากินข้าวนำกันจ้า สำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวไปกินข้าวก่อนเด้อจ้า คันผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้แน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆให้เจ้าของช่องจ้า หรือว่าผู้ใดมีเมนูแนะนำก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยเด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ก็คือเก่านั่นล่ะเด้อ ขอตัวลาไปซาก่อน สวัสดี